ขอแนะนำเซโร่เวย์โปรตีน เวย์โปรตีนแบบซอง สร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันในหนึ่งเดียว
วันนี้นะครับผมบีมเทรนเนอร์บีมนะครับเราอยู่กันที่ Muscle Factory แห่งนี้ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเรื่องการวิธีการออกกำลังกายแบบ CrossFit กัน CrossFit ก็คือการออกกำลังกายแบบใช้ Strength Training Strength Training ที่เรายก weight กันทุกวันนั่นแหละครับ แล้วก็ผสมผสานกับพวก Conditional Training หรือ Functional Training ที่เราจะใช้อุปกรณ์อันเดียวแล้วเล่นแบบหลาย ๆ ท่าได้ คราวนี้นะครับเราจะเล่นแบบความเข้มข้นสูง หรือที่เรียกกันว่า HIIT High Intensive Interval Training ซึ่งเราจะสามารถ burn แคลอรี่ได้เยอะมาก ๆ นะครับ ภายใน Workout 1วันนี้นะครับเราจะมี Workout of the Day กันอีกหนึ่งท่านะครับท่าวันนี้ก็คือ Workout of the Day Sit up และ Lunge โดยเราจะให้เล่น Sit up กับ Lunge นะครับ 3 นาที โดยเราจะแบ่ง 1 นาทีครึ่งให้ Sit up อีก 1 นาทีครึ่งให้ Lunge โดยทำทั้งหมด 3 รอบ แล้วแต่ละรอบนะครับจะมีให้พัก 2 นาที ให้ทำให้ได้มากที่สุดภายใน 3 นาทีนะครับแต่ละรอบ แต่คุณไม่ต้องห่วงครับท่านี้ Workout นี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังฝึก CrossFit ใหม่ๆเลย เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปเล่นกันและใช้กันได้ทุกๆ คนเลยครับ ผมแนะนำนะครับให้ทำอาทิตย์ละครั้งสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดใครที่ฟิตมากๆ ออกไปเลยครับ 2-3 ครั้งก็ได้ มันเป็นเหมือนกับการ cardio ชิ้นหนึ่ง สมมุติว่าเราเบื่อกับการที่เราต้องไปวิ่ง ไปเดินชัน หรือไปปั่นจักรยาน คุณสามารถทำอันนี้แทนได้นะครับ ฝากอีกอย่างครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ในเพจเรากันนะครับ
Presented by Whey Protein Isolate with L-carnitine and multivitamins. Zero Performance Sport Nutrition.